วัคซีนที่ได้รับการขึ้นทะเบียนทุกชนิดนะคะ จะต้องมีประสิทธิภาพดี ทุกชนิดที่ใช้ในโลกนี้ป้องกันอาการป่วยรุนแรงและเสียชีวิตได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่การป้องกันอาการป่วยแบบอาการปานกลางหรืออาการเบาจะมีความแตกต่างกันบ้าง วัคซีนทุกชนิดที่ได้รับการขึ้นทะเบียนจะต้องมีความปลอดภัยสูงนะคะ แต่แน่นอนเขาจะต้องมีอาการข้างเคียงเกิดขึ้นได้บ้าง ส่วนใหญ่จะเป็นอาการเบาๆ แต่บางคนเนี่ยถ้าร่างกายหรือสภาวะจิตใจไม่พร้อมอาจจะตอบสนองต่อวัคซีนทำให้เกิดอาการข้างเคียงรุนแรงมากกว่าปกติได้นะคะ บางครั้งวัคซีนอาจจะทำให้เกิดอาการแพ้ได้นะคะ แต่พบน้อยมาก เช่นหนึ่งในแสนรายเป็นต้นนะคะ ซึ่งเราจำเป็นต้องเฝ้าดูอาการหลังฉีด ถ้ามีอาการแพ้เราก็รีบดูแลรักษาให้ยาแก้แพ้ทันที โรคโควิด สิบเก้า ยังจะอยู่กับเราอีกนานหรือตลอดไปนะคะ วิธีการเดียวที่จะจัดการกับเจ้าโรคนี้ ให้เปลี่ยนจากโรครุนแรงกลายเป็นโรคหวัดธรรมดา ก็คือการที่เราจะต้องสร้างเสริมภูมิคุ้มกัน ให้เราสามารถต่อต้านความรุนแรงของโรคได้ ถ้าหากว่าเราคนในชุมชนของเราและคนทั่วประเทศไทยฉีดวัคซีนและมีภูมิต้านทานแล้วเนี่ย เมื่อเราติดเชื้อจากโรคโควิด สิบเก้า เราจะเป็นเหมือนไข้หวัดธรรมดาหรือไม่มีอาการเลยนะคะ แน่นอนฉีดวัคซีนดีกว่าไม่ฉีดค่ะ เพราะว่าอาการข้างเคียงของวัคซีนถ้าจะมีก็น้อยมาก หรือบางคนอาจจะมีอาการแรงบ้างก็เป็นชั่วคราวนะคะ วัคซีนมีความปลอดภัยค่ะ การรีบฉีดวัคซีนจะทำให้เรากลับมีชีวิตเป็นปกติเร็วที่สุดนะคะ การรีบฉีดวัคซีนรีบฉีดให้เร็วดีกว่ามารอฉีดวัคซีนที่เราต้องการ เพราะถึงวันนั้นเราอาจจะเป็นโรคไปเสียก่อนแล้ว ไม่คุ้มกันเลยค่ะ